ถึงว่าค้นหาแต่ก็หาไม่เจอ พี่น้องเก่ายังไม่ได้เกิด แต่เจ้าของนำมาเกิด หลานไปคุ้มครองลูกหลาน เราไม่อยู่ที่ศาลหรอก
เริ่มต้นเลยเนี่ยไปเพราะว่าลิศกับอิมมาชวนไปวัดบ่อกูดที่สุพรรณบุรีเพราะว่าลิศเหมือนแบบได้เอ่ยวาจาไว้ว่าอยากจะถวายไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองแล้วก็ร้อยพวงมาลัยมะลิห้าสิบพวงเราตั้งใจจะไปการแก้สัจจวาจาของลิศเราไปถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยเนาะก็เราก็เลยนั่งรอเราก็ยังไม่มีอะไรมาจนกระทั่งมีกรออกมาว่า
หลีกลี้รถเลี้ยวแล่นแลนขวา อสุรามาพร้อมยอกรไหว้กล่าว แดดแจ้งบ่เอาเฮามองบ่เห็นหุ่ง แดดบดบังสูซ่อนไว้ลี้แล้วอีนางเอ๋ย
นี่คือกรที่หนึ่งผ่านไปอีกประมาณสองนาทีก็จะมีกรที่สองต่อมาว่า
เจ้านางเพิ่นแต่งแต้มแก้บายศรี พ้นเทิงพี้เทิงหัวเจ้าเมืองช้างใหญ่ คันบ่แต่งแก้ไว้เพิ่นสิเอาไปฆ่าถิ้มหนี สองข้าไทน้องพี่เปลี่ยนคนแนมน้องเบิ่ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีกรที่สามต่อ
อีนางเอ๋ยยศเพิ่นใหญ่เทียมฟ้าใหญ่หลาย แจ้งแบ่งได้คำสั่งขาเจ้าเหนือหัว เพิ่นใกล้เคียงเพียงคู่นั่งช้างลัดเลาะหนี เจ้าพระทัยเทวีถูกจับญ้อนมอดม้วยมาลายแสน
ก็เลยหลังจากนั้นเข้าไปในวัดแล้วก็เจอพระอาจารย์หลวงตาลอยเหมือนอิ่มอะไรสื่อได้ว่าต้องร้อยพวงมาลัยให้ได้สิบสองพวงเราก็เลยปรึกษาพระอาจารย์ว่าแบบพระอาจารย์เนี่ยมีสื่อมาให้น้องแล้วมีกรแบบนี้ก็เลยให้พระอาจารย์อ่านพระอาจารย์อ่านแล้วก็
หลีกลี้รถเลี้ยวแลนขวา อีกคำคำนี้หลีกลี้หลีกลี้ก็คือการหลบเลี่ยงที่มองไม่เห็น ก็คือเขาอยู่แล้ว แต่เราไม่เห็น
ก็ต้องไปเวลาเขาใช่ไหมคะ
เอ้าก็เวลาโพเพ มันบ่แม่นเวลาเตเวน อันนี้เขาเรียกเวลากลางวันเขาเรียกเตเวน อันนี้หลีกลี้คือเวลาโพเพ ตะวันย่ำค่ำเฮาอยู
เราต้องเอาสุราไป
่ เอาเหล้าไปไปยกยอเขาเรียกนบนอบเคารพกราบไหว้เฮาอยู่ยำแรงมือเวนเฮาบ่อยู่อันเนี้ยแหดแดดแจ้งบ่เอาเฮา
เขามองบ่เห็นหุ่ง
คือคือเฮาบ่อยู่เฮาไปทำงานเราติดงานติดภาระหน้าที่ไปแลลูกหลานไปคุ้มครองลูกหลานเราไม่อยู่ที่ศาลหรอก ย่ำค่ำยำเย็นเราจะกลับมา
ที่สองค่ะ
เจ้านางเพิ่นแต่งแต้มแก้ใบสีพ้นเทิงพี่เทิงหัวเจ้าเมืองสร้างใหญ่เขาให้ว่าเอาดอกไม้บุปผามาลาพวงมาลัยก็ได้ตามโบราณเขาเรียกขันห้าขันแปดเอาเทินคือยอยกขึ้นหัว ยกไปขอพรแล้วจะได้เมืองสังใหญ่ขอเรื่องที่เธอจะได้การใหญ่ทำการใหญ่จะทำอะไรมันสำเร็จ ให้เอาขันห้าขันแปดดอกไม้ผลหมากรากไม้คนผู้เฒ่าโบราณเขาบอกดอกไม้กำวางเอาไปว่าไปจุดธูปเทียนตั้งแล้วบอกกล่าวจะขอการใหญ่ก็สำเร็จเขาเรียกเทินเนี่ยไอ้สังใหญ่เนี่ยนะแต่ก่อนโบราณเขาเรียกสังใหญ่หงคำ คันบอแต่งแก้ไว้เพลินสีเอาไปฆ่าทิมหนี
ก่อนมา
ก็คือถ้าบอทำเนี่ยเนี่ยมันจะติดขัดและอุปสรรคต่างๆทั้งปวงเหมือนจะทะลุแล้วไม่ทะลุขึ้นไม่สุดขึ้นก็ขึ้นไม่สุดเพราะว่าไม่มีสิ่งที่จะช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูยอยกขึ้นมา ถึงว่าค้นหาแต่ก็หาไม่เจอ เพราะว่าไปมือเปล่ามามือเปล่านะกลับเล่าไม่มีเรียกไปลามาไหว้เคารพนอบกอบไหว้มันจะเป็นมงคลเอาไปฆ่าทิมหนีสองฆ่าไทยน้องพี่เปลี่ยนคนแนมน้องเบิง
ทั้งเรื่องอดีตปัจจุบันปนกร
เอออดีตแล้วก็ปัจจุบันมีพี่น้องมีญาติเก่ามีลูกหลานเก่าเง่าอยู่ที่นี่จึงให้มาเจออ๋อนางทั้งสอง ไม่มีสารนางทั้งสองอยู่ที่แม่เจ้านางเอ๋ย ไปหาพี่น้องกันได้คำสังขาเจ้าหนีเหนือหัว
แปลไม่ออกเลยอันเนี้ย
เจ้าเหนือหัว เพิ่นใกล้เคียงเพียงคู นางสร้างรัดเลาะหนี โอ้หนีเขามาเกิด พี่น้องเก่ายังไม่ได้เกิดแต่เจ้าของน่ะมาเกิด เคยอยู่ช้างเผือกเคยอยู่เมืองลาว เคยอยู่ล้านนาหนีเขาพามาเกิดแต่พี่น้องเก่าไม่ได้เกิดเขาบอกว่าให้กลับลัดเลาะไปหาพี่น้องเก่าแล้วไปยอยกเอา เอาบุญไปเพิ่งแล้วขอพรเพลินแล้วถึงนี้ได้ยอยกกลับเมืองใหญ่ก็คือปรารถนาว่าจะทำอะไรให้มันสำเร็จทะลุฟ้าเนี่ยนะให้กลับย้อนคืนเง่ากลับไปที่เราเคยเกิดเคยเป็นเคยตายในอดีตกันมาแล้วไปหาไปเคารพนอบนอบกอบไหว้ไม่มีอะไรหรอกแค่ดอกไม้พวงมาลัยดอกไม้กำวาง แล้วเอาบุญไปบ้างไปกรวดน้ำแล้วสัจจะวาจาที่อธิษฐานขอไว้นั่นน่ะ มันจะสำเร็จในทางโลกปัจจุบันตัวเองอยากใหญ่นั้นมันก็จะได้ยิ่งใหญ่ มันจะได้พากันยอยกละคืนไปเออเคยเป็นใหญ่เคยเป็นเจ้านางใหญ่เคยเป็นนางสนมใหญ่อยู่ในเมืองในเวียงในวังเออบ่แม่นแค่เวียงเนี่ยบ่แม่นหัวเวียงแต่เป็นหัววัง เออได้นั่งตังมากับเพลิน นั่งตังก็คือหลังซ้าง เป็นนางสนมเดินมาแล้วนั่งตังหลังซ้างมากับเขา แต่ว่าเง่าเฮาน่ะหนี ได้บุญจรลีพีมาเกิดก่อน แต่เพลินนะเป็นใหญ่อยู่ อยู่ทางเทิง อยู่เทิงก็คืออยู่สวรรค์ ชั้นวิมาน มียศถาบรรดาศักดิ์อยู่พอควรบารมีพอควร พระนี้พอแตกกสารสั้นเซนนะไปเป็นไปเกิดกันแล้วในผู้หนึ่งยังไม่ได้เกิดก็ยังรอท่า เพราะสัจจะวาจาลั่นเอาไว้ แล้วต้องกลับไปหาเง่า แล้วไปเล่าขานแล้วขอพรกันคืออโหสิอภัยกันแล้ว แล้วก็ขอพรซึ่งกันและกัน นั่นแหละคือสิ่งนั้นจะค้ำฟ้า
ก็ที่เนี่ยมันเกิดมาจากกรนี้แหละ จะบอกว่ากรเนี่ยความหมายคือที่ไหน ซึ่งพระอาจารย์หมายถึงที่ศาลเจ้าพ่อดงไม้งาม ก็คือเหมือนให้เราไปไหว้เจ้านางสององค์ที่นั่น ก็เลยเป็นที่มาของเจ้าพ่อดงไม้งาม แล้วก็พระอาจารย์ก็แนะนำวิธีการแก้ไขบางอย่าง แล้วก็พอหลังจากคืนนั้นที่เราไปทำพิธีมาแล้ว พอรุ่งเช้าอ่ะ เป็นความบังเอิญมากเลยที่อยู่ๆก็ทีมเราอ่ะก็เปลี่ยนใจ ตอนแรกเราตั้งใจจะไปวัดเพื่อทำบุญในวันพระใหญ่วันที่หกนะ แต่อยู่ๆอ่ะหมดฤทธิ์อยู่ๆก็เลี้ยวรถเพื่อเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อดงไม้งามอีกครั้งหนึ่ง เลยทำให้เราบังเอิญไปเจอกับพี่คนหนึ่งคุยไปคุยมาพี่เขาเป็นเจ้าของที่
ผีที่ปกป้องของเราอะอพยพมาด้วย
เจ้าหมดหน้าที่แล้วนะ ไปเกิดนะ